วัสดีครับปอกับจะลุ้นอีกแล้วนะครับเนาะมันจะลุ้นจะพามาปอกสับปะรดนะครับสับปะรดจะลุ้นจะมาปอกมันีจะเป็นพันธุ์ปาทเวียนะครับพตะเวียตาจะทีนะครับตาจะตาจะทีหลายกว่าบางนัดน้ำนะครับแต่ว่ามันจะมีรสชาติเอกลักษณ์ของมันนะครับมันจะเป็นออกเปรี้ยวหวานนะครับจจะมีกลิ่นหอมนะครับเนาะ ท่านนี่เป็นคนกับนิยมกินคือกันนะครับเพราะว่าจะิมีรสสาติออกเปรี้ยวๆนะครับ สำหรับการเลือกสับะรดที่จะมาปอกนะครับเนาะสำหรับพันธุ์พัตเตอร์เวียนเราต้องเลือกสับะรดที่มันฉ่ำแห้งๆนะครับจาฉ่ำแห้งๆแต่ว่าครับกระเบื้องตานะครับเนาะแต่มันเลือกเอาตาที่ห่างๆจั็กน้อยนะครับเพราะจะได้เหนือได้หลายนะครับเนาะถ้ามันฉ่ำแห้งมันจะเปลี่ยนไม่ลดหวานหอมนะครับเนาะกินเย็นเยนะครับอากาศ่อนๆนะครับเนาะสุดยอดนะครับ สำหรับมีดปอกสับประรดเนี่ยนะครับต้องเอาให้มันคมคมนะครับเนาะกันกันมีดปรอกคบมันจะเป็นคืดขุยนะครับเนาะต้องเลือกให้มีดคมคมปาดต้องปาดเทียเดียวนะครับมันขาดถ้าปาดซนะ้ำแล้วก็เส็ยให้มันแตกนะครับเนาะ สำหรับสับประรดพันธุนี้นะครับเนาะแก่นมันจะกรอบนะครับแก่นมันสามารถกินเป็นน้ำเนือมันได้ด้ยนะครับเนาะแก่นมันจะบอแข็งนะครับฉันมากคนกับมักินแก่นมันคือกันนะครับเนาะ It's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come on, you come along. And it feels so bright. It's like luck is raining on me. Go and follow your heart. Doesn't matter how far. การปอกสับประรดท้าต้องอาอศัยว่ามีดต้องมีความเา้วเนียนะครับเนาะกันมีดยา้วเ้วเขาสามารถลากพานหลายๆนะครับถ้าขันมีดสั้นๆเนาะจะขยับหลายเทียนนะครับมันจะเหยให้นเนื้อมันแตกนะครับเนาะอาศัยมีดต้องมีดต,ต้องมีความเาวจังหน่อยแล้วก็มีความคมนะครับเนาะ ข้ปอกเปลือกเสียษนะครับข้าต้องล้างน้ำก่อนก่อนที่จะมากกีดตานะครับเนาะกันท่าว่าเป็นล้างน้ำก่อนนี่ฝุ่นเนาะเศษฝุ่นที่ยึดรล่องตามันจะเข้าไปในเนื้อนะครับเนาะกนข้อปอกเปลือกเสียดข้อต้องไปล้างน้ำซะก่อนเลากันมากกีดตานะครับเนาะแลจะเป็นการว่าห้เศษฝุ่นเข้าไปในรล่องของเนื้อสับประรดนะครับ สำหรับการซาะล่องนะครับเนาะถ้าต้องสังเกตบิ่งนะครับเพราะตาซาประลดีนมัสจิ มันมีสองลายนะครับจะมีลายตั้งกับลายนอนนะครับนะเนาะเขาจะปาดไปตามไลายนอนนะครับลายนอนมันจะเป็นเงาไปตามหน่วยสับปะรดนะครับนะเนาสังเกตบ้างดีๆก็เสียงหกจักนะครับเนาะ เสร็จแล้วก็มาหัน่นเสจจานนะครับเนาะหั่นเป็นค่ำๆนะครับหั่นเป็นค่ำค่ำ,ำกัจัดเสจจานยัตถขนาดของคนที่มักนะครับคำหน่อยคำใหญ่ก็แล้วแต่น,นะครับเนาะตามใจชอบนะครับ หันเป็ดคำค้ำเสียจานแล้วก็แสีตัวเย็นไปชักข้าวหนึ่งนะครับแสีใบเย็นเย็นออกมากินนะครับอากาศหอนๆอนักเสียสุดยอดครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะรุ่นก็ขอพื่อใบแค่นี้ก่อนนะครับเนาะจากนั้นก็ขอบคุณน,นะครับที่เข้ามารับชมจะรุ่นนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ